นี่ครับคุณ20 บาทเห็นไหม น่ากินไหมเฮ้ยนี่แค่20จริงๆนะถ้วยนี้คือ20 บาทนี่ผมบังเอิญผ่านมาเจอนะแล้วก็มาขอเขาถ่ายคลิปเลยเฮ้ยผมก็ไม่คิดว่า20 บาทจะได้ขนาดนี้ ฮะ เป็นไงถูกๆอร่อยๆยังมีครับ จะดูสีน้ำเขานี่เดี๋ยวผมจะไปสั่งมาใหม่นะอันนี้คือผมเอามาถ่ายรูปอะไรไปแล้วนะสั่งมาแล้วก็ลองชิมไป2 คำครับแล้วก็ขอเขาถ่ายคลิปเลย เป็นไงคุณน่ากินไหม สวัสดีครับกินกับนายตูนนะครับวันนี้ผมบังเอิญผ่านมาเจอก๋วยเตี๋ยวราคา20 บาทครับ คือขับผ่านมาแล้วมาเห็นป้ายก็เลยมาขอเขาถ่ายคลิปครับนี่เข้าไปชิมแล้วก็ขอถ่ายคลิปเลยเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อครับเนี่ยพวกเนี่ยประมาณเนี่ยต้มยำนะ เนื้อเปื่อยน้ำตกอะไรประมาณนี้แล้วก็มีต้มยำด้วยแล้วก็ร้านเขาอยู่ที่ตลาดวัดกระโจมครับ นี่เห็นไหมเป็นร้านเล็กๆครับอยู่ในตลาดวัดกระโจมผมชิมไป2 คำนะเมื่อกี้สั่งเป็น เนื้อเปื่อยน้ำตกมา ชิมไป2 คำก็ขอเขาถ่ายคลิปเลยสดๆกันตรงนี้แหละแล้วก็บอกพิกัดที่ชัดเจนก่อนนี่คือตลาดวัดกระโจมครับจะอยู่ตรงข้ามกับซอยบางกรวยไซน้อย20ครับ นะเดี๋ยวผมซูมให้ดู ประมาณนี้ครับนี่ นะ แล้วก็ในนั้นก็จะเป็นวัดสวนใหญ่ครับก๋วยเตี๋ยวพี่เก๋แกก็อยู่ด้านในแหละครับ ราคาไม่แพงก๋วยเตี๋ยวพี่เก๋ก็10 บาท20 บาทเหมือนกันนะมีกระเพาะปลามีอะไรด้วยแต่ว่าวันนี้ผมพามาร้านนี้ครับที่ตลาดวัดกระโจมอาจจะพูดมากไปนิดนึงครับ เป็น ร้านเล็กๆในตลาดมาขอเขาถ่ายคลิปเมื่อกี้เลยนี้เลย แม่ค้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> เดี๋ยวแม่ค้า
ค่ะ
ขายก๋วยเตี๋ยวอะไรบ้าง
ก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำก๋วยเตี๋ยวเนื้อเนื้อเปื่อยเนื้อสดตับ
ประมาณนั้นแล้วมีน้ำตกด้วยมีอะไรด้วยประมาณนั้น
มีหมดค่ะ ค่ะ
ราคาถ้วยเท่าไหร่ครับ
20 บาทเองค่ะ
20 บาทเท่านั้นเมื่อกี้ท้ายผมก็ 20ผมเพิ่งมาแสดงตัว
ค่ะ ค่ะ
<laughs> หายเขินยัง
อะไรคะ
หายเขินหรือยัง
ไม่เขินแล้วค่ะ
ไม่เขินละ <laughs> ขายทุกวันไหมครับ
ขายหยุดวันเสาร์เสาร์อังคารศุกร์
เสาร์อังคารแล้วก็วันศุกร์
ค่ะ
เป็นวันที่เราหยุด
ค่ะ
แล้วเปิดขายตั้งแต่กี่โมงครับ
8 โมงถึงบ่าย 2ค่ะ
8 โมงถึงบ่าย 2เท่านั้น
ค่ะ
แล้วราคาถ้วยละ20 บาทมีเบอร์โทรไหมครับ
ค่ะ มีค่ะ
ขอเบอร์โทรด้วยครับ
095
095
423
423
4269ค่ะ
4269
ค่ะ
เมื่อกี้อร่อยมาก20 บาทเท่านั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวผมกลัวไม่อิ่ม
ค่ะ <laughs>
<laughs> เอาต้มยำให้ผมลองด้วย
ได้ค่ะได้ค่ะได้
ต้มยำนะเป็นบะหมี่ครับผมกินเป็นอยู่เส้นเดียว
ค่ะ
แล้วก็เอาเป็นแบบเมื่อกี้นะครับ
บะหมี่น้ำตก
ครับผมเนื้อเปื่อย
ค่ะค่ะ โอเคค่ะ
ในขณะที่แม่ค้ากำลังทำแม่ค้าผมถามหน่อยถ้าผมจะสั่งเป็นเนื้อเปื่อยตับหมกได้ไหมอ่ะ
ได้ค่ะ
เรามีตับสดใช่ไหม
มีค่ะ
เอางี้แต่ผมเอาวางพาดมาข้างบนแล้วน้ำร้อนราดลงไปเลยน้ำซุปราดไป
ได้ได้
โอเคผมเอาประมาณนั้นนะ เอาแดดร้อนตอนนี้แดดร้อนจริงๆครับคือผมมายืนตากแดดอยู่คุณดูเนี่ย เดี๋ยวไม่มีพรีวิวให้ดูนะเพราะเขาเป็นร้านเล็กๆผมไม่มีที่หลบแดดนะเดี๋ยวผมไปรอที่โต๊ะเลยดีกว่าแม่ค้าผมรอที่โต๊ะนะครับ
ค่ะค่ะ
นี่ครับหลังจากที่รอแป๊บเดียวครับได้มาแล้วอันนี้
ตับหมกมาแล้วค่ะ
ตับหมกครับนี่
ค่ะ
เห็นไหม
20 บาทเองค่ะ
20 บาทได้ขนาดนี้ อันนี้เขาไม่ได้ทำโชว์นะเพราะผมก็เพิ่งจะมาขอเขาถ่ายคลิปเมื่อกี้นี่เองไม่มีการนัดแนะกันนะเขาประมาณนี้เลยเห็นไหมโอ้โหน่ากินไหมคุณ20 บาทเอง เดี๋ยวผมตั้งกล้องแป๊บนึง เอานี่ครับผมสั่งมา2อย่างอันนี้คือผมสั่งมาตั้งแต่ทีแรกแล้วนะผมเข้ามาไม่ได้แสดงตัวครับมา สั่งมาชิมดูก่อนเห็นป้ายแวบๆก็เลยสั่งมาชิมดูก่อนเฮ้ยแล้วนะสมเหตุสมผลครับ20 บาทผมว่าไม่ใช่สมเหตุสมผลผมว่าคุ้มเลยนะ20 บาทเองคุณก็จะได้พวกเนื้อเปื่อย ผมสั่งเป็นเนื้อเปื่อยนะมาทีแรกเนื้อเปื่อยอย่างเดียวเลย เนี่ยประมาณเนี้ยคุณดูดิ น่ากินไหมอ่ะ เดี๋ยวผมทะลุกล้องให้ดูไหม <laughs> โอ้โหขอสักคำหนึ่งก่อน เปื่อยมากครับ แล้วรสชาติก็อร่อยด้วยนะน้ำเดี๋ยวผมให้ดูน้ำ นี่คุณ เป็นไง นี่สั่งเป็นน้ำตกมาข้นๆเลยครับเห็นชัดกันไหมนี่ ผมไม่ต้องปรุงรสชาติเขาโอเคอยู่แล้วลงตัวแล้วเมื่อกี้เป็นตับหมกนะผมให้เขาเอาวางพาดมาเลยแล้วก็เอาน้ำก๋วยเตี๋ยวราดมาเลยนี่คุณดูเดี๋ยวโอ้โห ดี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 น่ากินไหมน่ากินไหมเดี๋ยวมองผ่านกล้องอาจจะขี้ไปถนัดดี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  ยังไงครับคุณ นี่ตับเนี่ยเวลามันแบบมันสะดุ้งอ่ะมันจะหวานหวานครับ หรือว่าไม่จริง หวานดีครับหวานดีหวานด้วยนี่ ผมชอบนะแบบเนี้ย <laughs> อยากกินอยากโดนก็ตามผมมาครับตลาดวัดกระโจมนี่เอง ยังไงคุณ20 บาทเองไม่มาคุณถือว่าพลาด โอ้ตับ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  อืออาอืออาอีกแล้ววันนี้20 บาทรสชาติโดนใจ นี่ทำไมทำมา2ถ้วยนี่อยู่เลยนะ ผมว่า2ถ้วยอยู่เลยคือเขาให้ปริมาณมาแบบคุ้มเลยนะคุ้มคนกินเลยคุ้มมากๆ แล้วก็ ตอนนี้กำลังรอต้มยำอยู่ครับเพราะว่ามีลูกค้ามานะเสริมกันเรื่อยๆครับ รอแป๊บนึงครับเดี๋ยวต้มยำมา <laughs> เอาแล้วครับมาแล้วผมตั้งกล้องรอเลย
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
<laughs> ลูกค้าทยอยมากันครับนี่บะหมี่ยำเดี๋ยวผมให้คุณดูโอ้โห
บะหมี่ยำค่ะ
ให้เยอะซะด้วยคุณ
20 บาท
นี่ครับอย่างที่ บอกไปครับ20 บาทแล้วได้ขนาดเนี้ย <laughs> ไม่น้อยนะครับ20 บาทนะของ20 บาทเดี๋ยวนี้แล้วอร่อยด้วยเดี๋ยวผมให้ดูน้ำซุปก่อนเลยเดี๋ยว นี่ เป็นไงเฮ้ยผมว่าเขาโอเคเลยนะไม่ได้ขี้เหร่นะแล้วก็รสชาติเขาแบบ โอเค เป็นแบบ3รสครับแต่ว่าเป็นอะไรนะหวาน หวานเค็มเปรี้ยว โอเค ว่าผมโอเคเลยกับตรงนี้ แล้วคุณก็จะได้พวกเนี้ยเนี่ย ชิ้นปลาคือกล้วยนะ ดู แล้วก็จะเป็นพวก หมูชิ้นนี่ หมูบดประมาณนี้ครับนี่หมูชิ้นหมูบดลูกชิ้นเนี่ย อันนี้20 บาทเอง แต่ผมมาซัดไป2ถ้วยแล้วนะเป็นน้ำตก2ถ้วย แค่จะมาให้คุณดูเฉยๆว่าผมผ่านมาเจออะไรดีๆเด็ดๆแบบนี้ นะแล้วก็ตอนนี้ลูกค้าเริ่มซาซาเพราะเมื่อกี้ผมไปถ่ายรูปเล่นมานะลูกค้าเริ่มซาซาไปละ เนี่ยน่ากินมากคุณแล้วเป็นแบบเส้นแบนอะเส้นป๊อกอะใช่ไหม เนี่ย20 บาทเอง นะตลาดนัดวัดกระโจมครับ วันหยุดวันไหนยังไงก็บอกไปแล้วนี่ครับเบอร์โทรก็ได้ไปแล้วเวลาเปิดปิดก็ได้แล้วนะฮะส่วนคลิปเนี่ยไม่มีอะไรให้ดูแล้วครับถ้าอยากกินอยากโดนก็ตามผมมาอย่างที่บอกนะอยู่ที่ตลาดนัดวัดกระโจมครับ แล้วก็อยู่ตรงข้ามกับซอย บางกรวยไซน้อย20หาไม่ยากนะครับนะ ส่วน ลิงก์หรืออะไรเนี่ยเดี๋ยวผมจะพยายามหามาลงไว้ให้นะฮะ ใจเย็นกันนิดนึงนะเพราะไม่รู้ว่าทางนี้มีปักหมุดในแผนที่หรือยังเพราะผมก็เพิ่งจะมาเนี่ยนะเพิ่งจะผ่านมาเห็น เอาเป็นว่าคลิปเนี้ยไม่มีอะไรละขี้เกียจแพร่มากบ๊ายบายครับ